สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนานะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่สามเงาค่ะงวดที่ผ่านมาแนวทางของปู่เขามาเป็นตัวตัดเลนสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ แนวทางของปู่สามเงานะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
อ่าก็เจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
สี่ห้าหก วันนี้ก็หลวงพ่อก็ จะ ปล่อยหวยลาวนะลาว
ค่ะ
อืม ครับสามหมายเลขแค่นั้นไม่เยอะนะสามหมายเลข
ค่ะ
ปล่อยเยอะมันก็ไม่ถูกเหมือนเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็เพื่อจะเข้านะอืม
ค่ะ
เข้าแล้วก็จะปล่อยหวยไทยวันต่อวันก็ปล่อยนะอืม
ได้ค่ะ
ให้มันเสียงมันเงียบๆก็ได้เบิ่งแล้วรวย เมื่อตอนเช้านี้พอดีโทรมาพอดีโยม ก็รู้จักกันเอาน้ำมาถวายก็มาถวายสังฆทานพอดีเลย
อ๋อค่ะ
จ้าเอกันเลย
ค่ะ
แกเคยเอา เอาของมาถวายไงเอาของมาถวายเอากับข้าวอะไรมาถวายถวายสังฆทานนะ
ค่ะ
แล้วก็มาไหว้กราบไหว้หลวงพ่อที่นี่มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ค่ะ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วคนมาเที่ยวกันเยอะนะ ยิ่งใกล้ปีใหม่ก็ยิ่งหนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดไปถึงวันที่เจ็ดเนี่ยจะเริ่มเบาลง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะหนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้นมากขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยๆอืม
จ้า
นะ
<laughs>
ถ้าพร้อม
เพราะ
ก็
ค่ะ พร้อมค่ะ
เริ่ม อืมพร้อมจะเริ่มจะให้เลข ปักหลักนะ
ค่ะ
เลขปักหลัก ลาวนะ
ค่ะ
สี่ห้าหกนะ
สี่ห้าหกค่ะ
อ่าสามตัว บนนะ
ค่ะ
หก ห้าสอง
หกห้าสองค่ะ
เจ็ด สามห้า
เจ็ดสามห้าค่ะ
ศูนย์ หกห้า
ศูนย์หกห้าค่ะ
หกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสองค่ะ
กี่เบอร์แล้ว
สี่ค่ะ
เอาให้เบอร์ก็ได้เจ็ดหกสาม
เจ็ดหกสามค่ะ
ก็ให้เขาตัดเล่นกันเอาเองนะหรือเราจะตัดให้ก็ได้เนี่ยตัดหกห้าเนาะ
ค่ะ
หกห้าบนเจ็ดสอง
ค่ะ
สามห้า
ค่ะ
ห้าสอง
ค่ะ
สามหก
ค่ะ
บนเดี๋ยววันนี้จะส่งตังไปให้ให้ซื้อให้หน่อย
ค่ะได้
ที่น่าจะน่าจะน่าจะมานะน่าจะน่าจะเข้า
อ๋อ
น่าน่าจะเข้า
ค่ะ
อืม งวดที่แล้วมันโดดไปหน้าหมดเลยเก้าสามสองแล้วโอ้ย เห็นก็ น่าของเราก็ ให้สามสองได้ไหมล่ะ
ค่ะ
ถือสามสองห้าสามสองเจ็ดสามสองอะไรลืมไปข้างท้ายมันมาข้างหน้า
มาข้างหน้าเลยค่ะ
อืม ไอ้เลขคู่คู่สุดท้ายเนี่ยนะคู่เจ็ดสามสองเนี่ยลองเอาจากเลขท้ายของมันมามาใส่ดูของมันด้วยนะ
ค่ะ
เนี่ยเจ็ดหกสามไม่ใช่เจ็ดสามสองผู้ผิด เออมามันหนาวจัดไม่ได้เอาแว่นตามาตาฟาง
<laughs> ค่ะ
ขี้เกียจปั่นจักรยานกลับไปด้วยเนี่ยก็
ค่ะ
พอไม่นั่น เนี่ยเอา เจ็ด หกสามมาใส่แล้วก็ฝันเห็นงูอีกด้วยนะ
อืมค่ะ
ฝันเห็นงู ว่าใครเขา ไปตีงูกันมาแม่เอาคนเป็นวงกลมบ่องเลยแล้วก็ตะพายมาอืม
ค่ะ
ก็เลยเอานี่เลยไงเนี่ยศูนย์ ศูนย์หกห้าเนี่ย
อ๋อค่ะอาจารย์
เออ แล้วเลข ก็เลขทูปนะ เลขทูปก็เจ็ดสองเก้าแต่เลขทูปยังไม่ได้ลงไปนะลงแต่เนี่ยหกหกสองหกเจ็ดสองนะแต่จริงๆมันเก้าเจ็ดสองนะกลับหัวมัน เลขทูปจุดมาเช้านี้กลับหัวมัน
อ๋อ เลขธูปเหรอคะ
อืม
เลขธูปเก้าเจ็ดสองนะคะ
อืมกลับหัวเป็นหกเจ็ดสองเนี่ยอืม
ค่ะ
อย่าไปลงไปไม่ลงเดี๋ยวมันจะเยอะใหญ่อืม
อ๋อจะจะมันจะเยอะใช่ไหมคะเอาไม่เอาเนาะ
อืมเอาไว้เอาไว้ลงหวยไทยมันเดี๋ยวมันจะเยอะใหญ่มันเรายิ่งไม่ถูกอยู่ก็ไปลงเยอะพวกกับ ยิ่งไม่ถูกยิ่งลงไปเยอะใหญ่ก็ไปใหญ่
<laughs> ค่ะ
ลงไปเลขกับเลขก็ เดี๋ยวจะปล่อยหวยไทยเมื่อไรก็โทรมาได้นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ว่างทั้งวันนะ
อ่าได้ค่ะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้อยู่ทางนอกวันนี้เข้ามาทำพอดีเบิ่งแล้วรวยโทรมาอาจารย์โทรไปก็เอ๊ะมันอัดคลิปมันไม่ว่างแต่แต่ที่ไหนได้อยู่บ้านนะ
<laughs> อยู่บ้านค่ะพอดี มีอะไรนิดหน่อยอะค่ะ
เออ
จ้ะ
คล้ายๆตอนตอนจะวางไปคล้ายๆว่าลืมปิดน้ำเลยไง
ลืมปิดน้ำอ่าเปิดน้ำไว้ว่าจะซักผ้าค่ะน้ำก็เลยล้นค่ะ
เออสื่อสารกันไม่รู้เรื่องพระอาจารย์ก็โยมเข้ามาสองคันซ้อนพอดีเลยไงเออ
ค่ะ
เดี๋ยวมันยังไม่ว่างนะแต่คุยนี่ก็ไงเจ้าเจ้าเลยนะข้างนอกนั่นนะ
ค่ะ
อืมมาคณะเจ้าเจ้าเย็นๆมาโอ้โหวันนี้หนาวมาก
อืมค่ะพระอาจารย์โอ้จนแตกขาแตกหมดแล้วค่ะ
หนาว พูดหนาว <laughs> เป็นเป็นพระก็ใช้ใช้โลชั่นเหมือนกันนะ
โอ้บอกแล้วเลยนี่ไม่ไม่เคยใช้โลชั่นเลยนะคะแตกก็ให้มันแตกไปเลยค่ะ
<laughs> โอ้โหทาไว้หน่อยแต่ไม่ไม่ไหวต้องทาไว้หน่อยทาไว้หน่อย
ค่ะ
เบิ่งมันแล้วรวยไม่ใช้เลยเหรอ
ไม่อะไม่ได้ใช้โลชั่นค่ะ
โอ้เข้าท่าว่ะว่ามันธรรมชาติเลยนะบางคนอาบน้ำอุ่นตัวแตกเลยนะ
ค่ะ
น้ำอุ่นมันผิวมันแห้งนะผิวมันแห้ง
ใช่ค่ะ
ผิวมันแห้ง ก็เราปลดเวลาก็พอนะ
จ้ะได้เวลาพอดี
ก็ก็ พระอาจารย์ก็
พระอาจารย์เน้นตัวไหนนะคะวันนี้
พอ ฮะ
เน้นตัวไหนนะคะ
ไม่มันก็เน้นทุกตัวแหละลงมันก็เน้นทุกตัว
โอ้ ได้ค่ะ
เน้นทุกตัวเดี๋ยวให้มันผ่านปีใหม่ไปก่อนเนี่ยมันมันบอกว่ามันยังไม่เข้าไปงวดที่แล้วมันไปทั้งหน้าหมดโอ้โห เก้าหกสามของเรามามาหมดเลยนะมันไปทั้งหน้ามันไม่รู้ทำไงมันมาทางหลังเราก็จับไม่ถูก
<laughs> ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะไอ้เจ็ดหกสามเนี่ยมันเป็นเลขข้างหลัง เลยนะเออเนี่ยเลขข้างเลขข้างหน้าเลยเราเอามาใส่ข้างหลังดูสิมันจะมาไหมอืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันมาแล้วก็เอามันก็หาให้มันมาได้เนาะอืม ไอ้แล้วก็หมดปัญญาใกล้เลขมาทางหน้ามาทุกงวดทุกงวด
<laughs>
อืมเข้าทุกเข้าข้างหน้าทุกงวดทุกงวดทุกงวดเลยเออ
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
มากแล้ว ก็ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนใกล้ปีใหม่แล้วก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีเนาะ
ค่ะ
อืมขี่ขับรถขับลาก็ระวังเนาะรถลา ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปออกไปรถลาถนนเนาะมันหนาแน่น
ค่ะ ค่ะ
อันตรายมันสามารถเกิดได้ตลอดเวลานะอุบัติเหตุ เกิดได้ตลอดเวลาก็ขอให้โชคดีมีชัยเลยเนาะเจริญพรเลยเจริญพร
ค่ะ จ้า กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางค่ะคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงาค่ะลาวพัฒนานะคะเลขปักหลักของปู่ค่ะมีสี่ห้าหกนะคะพี่น้องคะแนวทางจับคู่ค่ะมีหกห้าสองเจ็ดสามห้าศูนย์หกห้าหกเจ็ดสองเจ็ดหกสามหกห้าเจ็ดสองสามห้าห้าสองกับสามหกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ แนวทางจากปู่สามเงาค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะตั้งช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะ เอาเอาไว้พอกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ